สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องจ้า พบกับช่องแม่น้องเท็นพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็แดดเปรี้ยงเปรี้ยงนะคะท่านผู้ชม พี่น้องเอ้ย กองเฟืองก็ยังกองเอเล่อยู่ มาดามจะเป็นคนจัดการ ปีนี้เพิ่นบ่อัดเฟืองพี่น้องเอ้ย ปีนี้เขาไม่อัด เขาจะเอาคอกเข้าคอกเลยนะคะ เลยนะคะ เลย จะเอาเข้ายังไงนะ ประตูมันก็พังหมดแล้วนะ โอ้ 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 น้ำจ๋า กินข้าวโพดต้มไหมคะ เงือกหัว หันหน้ามาหน่อยค่ะ สวัสดีป้าลุงหน่อย ไหน น้องน้ำหน้าเหมือนพ่อมากเลย จริงหรือเปล่า ฮะ ไหน ขอดูหน้าหน่อยสิ หน้าเหมือนพ่อนกนะ เออ ลุงนกนี่หว่า หน้าเหมือนลุงนกบ่ ดีใจไหมจะได้กลับไปหาพี่แกม ยิ้มเปื่อยๆ เพิ่นว่าน้องน้ำกำลังอ้วนใช่ไหม พี่น้อง กำลังอ้วนอีหลี พอดีนางมันมาเป็นไข้เป็นไอเนาะ กินข้าวบ่แซ่บ กินเทื่อละสี่ห้าคำ หน้ากำลังจะเป็นเขาขึ้นมานะคะ เป็นเขาหมายถึงว่าหน้ากำลังจะบุขึ้นมาเนาะ จะได้กลับไป ไปสู้อีกต่อ ซักผ้าซักแพรเตรียมเลยพี่น้องเอ้ย กะว่าสิกลับวันอังคารนั่นแหละ คันบ่เลื่อนอีกหน่อยหนึ่ง บ่วันอังคารเขาเจ้าก็สิมาถมดินให้น้องอีก พุทธะ เราก็ตากผ้าซักผ้าแล้วนะจ๊ะ ตากผ้าแล้วพี่น้องก็ซักผ้าแล้ว กวาดขยะเผา โอ้ย จะแม่นแดดเด้ แดดโพดแดดโพ เสียงไก่กับไข่อึกกระทึกนึกน้อง มีเสียงลุงเทนไล่งัวบ่ เผาขยะ อยากกินบั้งข้าวหลามเด้ คือเสียงลุงไหลง่วงอะไรแบะวะ พี่น้องไปพี่น้อง วันนี้ก็ไม่มีใครอยู่เลยอยู่กับน้องน้ำสองคน ลุงยังมาทะเลาะง่วงกับมาบ่เฮ้ย ยังไม่แดดบ่ มา เอามาเข้าเอามาข้างในได้งัวน่ะ มันจะ11 โมงแล้วนี่11 โมงแล้วนี่ มันร้อนตัว บ้าทุกวันนี้มันร้อนแล้วนะ ลุงเท็นเลี้ยงควายมาเนี่ย เต็มแล้วเอาเกลือมาใส่ด้วยนี่ถุงหนึ่งเด้อ เออใส่ครึ่งถุง 2 4 6 8ไข่10 ฟอง เหมือนไข่จะแตกเหมือนหมากินไข่นะลุง ไม่รู้นี่ต้องเอาอะไรมาตีแล้วนี่ข้างๆนี่ ลุงเท็นเลี้ยงควาย เอาเกลือมาใส่ให้มันหน่อยเด้อนี่ แมลงจังเอาจังลงไปซอยเข้าค้นเขาแน่โอ้ย ให้มันแหละมันถั่วแน่ อีเสี่ยวเหรอ เสี่ยวไม่เลยพี่น้องเอ้ยรถเสี่ยวขึ้นมาเท่แท้น่ะ กูจะว่ามึงลืมเลยสิเราเอ้ยปุ่นนะ อีลูกหลาไม่แล้วก็ส่วนแม่เมื่ออีก ได้ยี่กบนะ
โอ้รุ่นนี้สิบ่ได้
ปลา
ไปดิ ไปกินข้าวให้
หิวข้าว อีเสี่ยวหิวข้าว
ถ้ากินข้าวเช้าได้ห้อง
มึงน่าจะกินข้าวเช้านะเฮ้ย อีเสี่ยวท่านละกินข้าวเช้าท่านผู้ชมเอ้ย ซื้อข้าวโพดนำลูกสะใภ้อีแม่สอน
ลูกกระเทอเอาให้ เด้เหรอ ถ้ากินแล้วได้รับน้ำตายเนาะ
ไปยัง
ถ้าก็กินแต่เท่าแหละ
ใครบอกเฮ้ยเอทิพนะ
เราเป็นห่วงเขาไม่ให้กินละ
เอ้ทิพมันขึ้นมามันทะละกินจากเถื่อจ้ะค่ะ
หนึ่งเอาเลย
ข้าวโพดนะ
คู่กันหนึ่งเต็มซึ่ง
มันแมงลายเสี่ยว
นั่งเอาให้ มึงตบบ่ มึงใส่เกลืออยู่
ใส่ นะ
หวานได้เฮ้ย
หวานบ่ ได้แมง
นั่งหนึ่งนั่งให้กิน
นี่นะนี่นะอีแม่ซอนมาเฮาบ่ได้เว้าเอาเด้อ ข้าวโพดลูกสะใภ้
แนวนี้แนวนี้หมักกะโพดปลอดสาร
อ่ะกินไป40,000มาดามมันก็ซื้อ20,000เองก็ซื้อ20,000ผู้น้องอีกกกม่วงบ่ลูก
น้ำบ่
น้องน้ำ
ไม่กบกูมีสองตัว
เดี๋ยว ได้จังไงเนี่ย พี่น้องเลย
มึงเฮ็ดหยังหลอกไปหลอกมา
เผาขยอกขยะ ต้มข้าวโพดแป๊บนึงนะเฮ้ย เบิ่งหามีแนวกินอยู่บ่ในกระโตกู กินข้าวปุ้นบ่ ไปกินข้าวปุ้นคือสิได้กินลาบเทา
ข้าวปุ้นมาใช่
ซื้อมา
ต้องซื้อ
ไม่มีอะไรจะกินไรเสือมันจะแกงเส้น เฮ้ยแกงปลากินถ่า
บ่ถ้ากินนั่นน่ะ
เผื่อมันสิแล้ว
อดได้อยู่
ฮะ
อดได้อยู่
โอ้ ท่านผู้ชมเอ้ยเสี่ยวอดได้ว่าซั่น นี่นะมานะมากินละแกงปลากันเฮ้ยจักคำสองคำ เผื่อมันสิแล้วบ่ได้ง่ายนะ นี่ๆตักไปกิน
มันก็ได้แกงปลา
จักบ่มี <laughs> บ่มีได้มา พอเสี่ยวมึงหาก็เอาควายเข้าห่มเหลือแต่งัวบาดนี้อ้าวเฮ้ยมึงบ่อยากกินข้าวหลามบ่เฮ้ย
บ่กูบ่มัก
เออ พี่น้องละป้องปายพี่น้องละป้องปาย อากาศอบอ้าว มื้อแลงใส่พ่อน้องเท็นลงไปดึงนางแคทอีกอ้าวดึงกันไปดึงกันมาเนี่ยซุบ่ได้ไปไสดอก เสี่ยวเอ้ย ฉันลงไปเกี่ยวข้าวเสื้อเจ๊ดำบ่ลุง
พ่อเสี่ยว
เอาวัวเข้าร่มครับเอาควายเข้าร่ม
ต้องถามพ่อเสี่ยวมีเวลาบ่เฮ้ย เวลานั่นบ่แม่นเวลาทำงาน โอ้ยคันหัวเด้เจ๊ออนเลย ใส่ครึ่งหนึ่งเด้อ มันเองมาจากไทยก็ใส่อีกครึ่งหนึ่ง ฮะ
เอาเกลือใส่นะ
เอาเกลือใส่อันห้างกันมา ลืมบอกให้มึงซื้อน้ำแข็งลงมาเนาะ
แล้วกูแล้ว ไว้ บ่มีน้ำแข็งสินะ
เดี๋ยวจะขึ้นไปซื้อดอกกูนั่งอยู่สาดเพื่อน VIP รถเสี่ยวเอ้ย เสี่ยวจะลงมาลาบเทาให้มันกินอันนั้นก่อน
เจ๊ว่าจะพากันกินหลายได้เด้อเรา
เอ้ย
กินเถอะลวกลองลวกสุกๆเนาะ
สุกเอาเป็นหยังดอกเฮามัน บ่แม่นเฮากินนั่นสดใดหูยตวนมามัดข้าวบ่เฮ้ย มามัดข้าวบ่ เออ กินเฮาก็กินเฮากินสุกได้เอ้ยเฮาบ่ได้เคยกินดิบจักเทื่อใดเท่านะ ต้มน้ำร้อนๆนี่ลวกนะเฮ้ย แม่ยังก็บ่ได้หยัง ขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วง ขอบคุณมากๆจ้าที่เป็นห่วงน้องๆเนาะ มันมาสิอยู่เป็นเดือนนะคะก็สิได้กินนี่แหละ <laughs> แต่ว่าไผก็มักแต่ลาบเทามันเป็นอาหารเนาะเว้ย แกงหน่อไม้ลาบเทาตำบักหุ่งบ้านนอกเฮานะบ่มีหยังมากมายดอก
กินยังเนาะ
จะสิกินหยัง แต่ว่าเฮาเป็นโรคกระเพาะก็บ่เฮาเป็นโรคกระเพาะก็บ่นั่นดอกเสี่ยว เนาะ เอา
บ่กูเศร้าเหรอนะ
กระเพาะนะ บ่แบบส่วนมากเฮาก็ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้อีหมีไอ้หมอก
สิ้นน่ะเด้
ลาบเทา
เฮ้ยเป็นกูหิวอ่ะ มึงได้ปลาอ่ะ
ประหลาด
เม็ดประหลาด
เขาซื้อมาจากปากซองโตละสองโตต่อแสนยังวะ
ประหลาดนี่นะ
มันแพง กี่หน่อยมันซื้อมาเมื่อวานเนาะ เลยแบ่งมาแล้วพี่แน่
มันเป็นเราซื้อมาจากไหนบ่
ปากซอง
ปากซองปลาหลาดแต่
มีอย่างยามมะเร็ง
มีแต่ปลาคอง
ประหลาด แดดสุดยอดเลยท่านผู้ชมเว้ย วันนี้ก็เซล่าแหละ ถ้าเบิ่งถ้าส้มคลิปต่อไปจักบ่ฮู้ว่าคลิปหยัง ไอ้เสียมกินข้าวพักผ่อนก่อนหน่อยหนึ่งต้มข้าวโพดอยู่ ไผอยากกินข้าวโพดกับหมูจอมากินเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อไอ้ทิพย์เด้อ สิเป็นห่วงเกาเหลา ให้มันกินเทื่อเดียวนั่นล่ะ ปีละเทื่อเนาะ เนาะเสี่ยว ก็อีหลีพี่น้องเอ้ย แบบว่า มันก็สิเกิดปีละเทื่อนั่นแหละ เทากันนะ แม่น
เราห่วงทุกคนแล้ว
ขอบใจหลายๆเด้อเด้อ เฮาก็สิลวกสุกๆนั่นแหละ บ่เคยกินดิบจักเทื่อดอกเทานะ มีแต่ต้มน้ำร้อนๆนี่เทลงลวกเลย
ลวกแล้วบะ